ธนดลพูดถึงวันเกิดนางเนาะทุกคน วันเกิดน้องบุ๋มคงไม่ได้ไปอ่ะทุกคน แล้วน้องก็พูดถึงว่าวันเกิดน้องจะมีอะไรบ้าง ที่แน่ๆ ไปไปโอดิโอแน่นอน เพราะมีนุกต้องมีปายไง แล้วใดๆคือถามน้องถามว่าจะจ้างใครไหมอะไรอย่างเงี้ย สรุปคือปายเต็มวงนะจ๊ะ ไปไปโอดิโอ คือวันเกิดตัวเอง แต่อยากให้เพื่อนแสดงศักยภาพตัวเองเต็มที่ ให้ตัวเองเต็ม ให้เพื่อนตัวเองเต็มวงเลย โปรโมทเพื่อนเต็มที่ค่ะ คือจ้างเพื่อนเต็มวงอ่ะ เขาจ้างหรือเปล่าไม่รู้ อืม อันนี้ไม่รู้นะ แต่เพื่อนเต็มวงอ่ะ อืม มีวงน้องนุกเปิด แล้วก็มีวงน้องปาย feel เหมือนกันเลย วันเกิดปาย ใช่ไหม วันเกิดปายก็ธนดลไหม หรือยังไง จำไม่ได้แล้วอะเอาแล้วบุ๋มสับสน นั่นแหละทุกคน ปายเต็มวงจ้าวันเกิดนุก แต่ปายไปเล่นคอนเสิร์ตให้เต็มวง อยากให้เพื่อนแสดงศักยภาพความสามารถของตัวเองเต็มที่ เหมือนจัดคอนเสิร์ตให้เพื่อนเนาะ หรือยังไง เออตามนั้นแหละเขาโปรโมทน่ะ อืม ก็โปรโมทมาโปรโมทต่อเราไปนะ ใครไปได้ไปนะทุกคน
เสื้อเสื้อหน้างานขายหนึ่งต่อหนึ่งไหมหรือว่า
หนึ่ง
หนึ่งคน
แล้วแต่
ซื้อเลย
อ่าซื้อเลยครับฮะ
ไม่ไม่ไม่หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์ไหมหรือว่า
พอไหมล่ะ
ไม่ไม่ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่จำกัดสิทธิ์พูดง่ายๆ
โอ้สวย คือเราคุยกันนะครับกับทีมงานเราคุยกันว่าเราจะเอาอะไรเป็นของชำอ่าเขาเรียกว่าเป็นของถ้าถ้าภาษาบ้านเราของชำร่วยอ่ะ ถูกถูกถูก เราจะเอาอะไรให้เขาดีก็เลยมองว่า เอากระเป๋าดีสุดเพราะว่าไปจ่ายจ่ายตลาดได้เวลามาคอนเอากระเป๋าเรามาได้ใส่เครื่องสำอางใส่โทรศัพท์ใส่อะไรได้เราก็เลยเอาไปกระเป๋า เออเราจะไม่บอกมากกว่านี้นะครับมันจะหมดแล้วนะครับ วันวันเกิดเรานะครับก็หนึ่งเลยจะมี backdrop ที่อยู่ในงานแล้วก็มีพี่ๆที่จะมาวางอะไรนะวาง วางอยู่ข้างหน้า
บูธ
มาวางบูธอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวต้องรอรอทางเราแจ้งพรุ่งนี้
ก็จะมีแบบแจกของที่ระลึกหรือว่าอาหารหรือขนมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับอ่าแล้วก็จะมีเสื้อสีขาวสีดำมีแค่สองสีจำหน่ายอยู่ในงานนะครับผมไม่จำกัดว่าคนจะซื้อหนึ่งตัวสองตัวสามตัวแต่ถ้ารีบถ้าถ้าเขารีบซื้อกันบางคนก็อาจจะไม่ได้แต่นั่นแหละก็ก็ก็รอดูอีกทีนึงแล้วก็ อ่า เขาเรียกว่า โปรเจกต์เราอ่ะก็จะจัดอยู่ข้างในในใน hall เลยในใน hall ที่ให้ถ่ายรูปเป็น backdrop ถ่ายรูปอะไรเงี้ย และก็ อืม แล้วก็จะมีสินค้า ของแบรนด์ของนุก เป็นแบรนด์นุกน่าจำอ่าจำไว้นะครับเป็นแบรนด์ของนุกก็คือแบรนด์บอกชื่อแบรนด์ได้เลยเนาะ
โอ้โห ไม่เปิดไม่เปิดวันนั้นเลย
อ่ะ ยังไม่บอกดีกว่าทั้งนั้นเป็นแบรนด์ของนุกเองเป็นแบรนด์ของนุกเองนะครับที่จะเปิดวันนั้น มีสินค้าในหลายๆตัวที่กำลังจะ กำลังจะได้เอาออกมาขาย นุกไม่ได้ใช้ชื่อนุก ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ใช้ชื่อนุกนุกจะทำให้แบรนด์แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์อะไรเป็นแบรนด์ที่มัน ติดตลาดมากขึ้นนะครับผม แล้วก็หลายคนถามว่าวันนั้นเอาคอนเสิร์ตใครมานุกก็มาคิดคิดดูแล้ว คำว่านุกดลทำให้ทุกคนรู้จักมาได้หรือเกิดขึ้นมาได้ ก็เพราะ มีเพื่อนที่ชื่อว่าปายปายโอริโอ นะครับ แล้วถ้าจะถามว่านุกจะเอาคอนเสิร์ตใครมาคือทุกคนน่าจะไม่ได้อยากดูใครนอกจากอยากดูนุกธนดล แล้วก็อยากดูเพื่อนของนุกก็คือปายปายโอริโอนุกก็เลยมาเราตบมือตบมือตบมือ วันนั้นนุกก็เลย จะเหมือนให้ไปไปเข้ามาแสดงคอนเสิร์ตให้ แต่วงเปิด ลิฟแบนด์เป็นวงเปิดนะครับนี่ วันนั้นลิฟแบนด์จะเป็นวงเปิด แล้วก็จะมาคั่นกลางด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดและก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่เล่นปิด เคยเห็นวงใหญ่ๆที่เขาแจ้ที่เขาจ้างมาไหมวงใหญ่ที่เขาจ้างมาวงวงใหญ่จะเป็นวงที่เล่นปิดคือเป็นวงที่สำคัญเป็นวงที่ ที่ดังมากๆอะไรเงี้ยเราจะให้ปายเป็นวงนั้นให้แต่นุกจะไม่ขึ้นไปมั่วกับปาย แบบแบบแบบเหมือนเดิมแต่นุกจะขึ้นไปช่วงท้ายๆที่ขึ้นไปจอยกับปายแล้วกันนุกจะให้ปายเขาแสดงความสามารถให้เต็มที่เต็มร้อยไปเลยในวันนั้นนะเออ นะครับ ก็เป็นวงวงก็จะมีวงลิสแบนด์แล้วก็วงออนเดลาสนะครับเล่นในวันนั้น แล้วก็มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างเซอร์ไพรส์ก็จะเป็นสินค้าจากตัวนุกนะครับแต่ไม่ได้ใช้ชื่อนุก แล้วก็ นั่นแหละย้อนกลับไปก่อนนั้นนี่ก็จะมีกิจกรรมที่จะพาทุกคนเล่น ให้ทุกคนคิดไปเลยว่านี่คือ เอ่องาน meeting นะครับอยากให้มันอบอุ่นมากๆเป็นงาน meeting ทุกคนจะได้ใกล้ชิดกับนุกคุณจะได้เล่นกิจกรรมกับพวกเรา นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ที่เหลืออยู่ก็ ที่เหลืออยู่ก็ รอไป ดูหน้างานแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงว่ามันจะงานแต่นุกไม่การันตีว่างานนุกจะร้อยเปอร์เซ็นต์ว่างานนุกจะดีจะเป๊ะจะทุกอย่างไม่ไม่ไม่การันตีนะครับเพราะว่างานทุกงานมันจัดการที่ยิ่งใหญ่คนเยอะมันย่อม ไม่ได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับจะทำให้คนมีความสุขที่สุดที่ทุกคน บางคนได้ลางานมาบางคนมาไกลอะไรเงี้ย แต่ว่าปีนี้นุกนุกตั้งใจนะที่จริงๆก็จะจัดอยู่ทุกปีก็จะจัดขอนแก่นใช่ไหมล่ะแต่ปีนี้ เราจัดขอนแก่นเยอะแล้วเราอยากจะกลับไปหาผู้คนที่อยู่ที่นั่นบ้างที่เขานั่งรถมาหาเราในทุกๆปีอะไรเงี้ยก็สลับกันบ้างนะครับ ก็ขอบคุณที่ซื้อบัตรมาดูพวกเราวันนั้นเป็นวันที่นุกดีใจมากวันที่เปิดขายบัตรแค่สามสิบนาทีนะพี่เนาะ ซื้อพันหกพันเจ็ดโอ้โหมัน สุดๆสุดๆเลยที่แรกนุกตั้งใจจะที่เราคุยกันนะพี่นุกเนาะเราตั้งใจจะเอาหนึ่งพันคนด้วยซ้ำ เออ ตั้งใจจะเอาหนึ่งพันคนด้วยซ้ำไม่ไม่ คือคืออะไรอะ เรา คิดว่า จะไม่มีคนมาเยอะแล้วก็คิดว่า ในหลายอย่างเลย แต่นี้มันเปิดมันเกินคาดทุกอย่างเลยนะครับ ก็ รอไปมีความสุขกับพวกเราในวันเกิด คิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุขแหละนะครับ ยี่สิบเอ็ดตุลานี้ก็เจอกันนะครับส่วนวันนี้เราก็ไปดูรายการต่อแล้วก็ไปปั่นวิวให้ปายต่อด้วยอ่ะเดี๋ยวขอทวนโปรหน่อยขอทวนโปรหน่อยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับผม ตอนนี้